สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Madam Esan Pasaab Chanel นั่นจ้ะพี่น้องเอาสำหรับ คลิปนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะมาดามก็อยากมาเว้ามาแชร์เนาะจ้ะเรื่องการเอ็ด การพึ่งตัวเองเนาะจ้ะสำหรับใครที่กำลังรับชมอยู่แล้วก็มักเกษตรอยากออกจากงาน อยากออกจากงานมาอยู่บ้าน อยากมาใช้ชีวิตแบบพอเพียงเนาะจ้ะมาดามก็ขอสนับสนุนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะสำหรับใครที่กำลังคิดอยู่แต่ก็ยังคิด ปลงบ่ตกเนาะจ้ะบ่รู้ว่าสิออกดีหรือบ่ออกดีเนาะจ้ะอยากให้มาเบิ่งในสิ่งที่มาดามได้ตัดสินใจจากมื้อนั้นเนาะจ้ะพี่น้องได้ออกจากงานประจำมาจากสาวโรงงานมาแล้วก็มาใช้ชีวิตพอเพียงเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพราะว่า เฮาบ่ได้ เอา ค่าของเงินเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มาเปรียบเทียบกับความสุขที่เฮาได้ในแต่ละมื้อหลังจากที่เฮาได้ออก จากงานประจำมาเนาะจ้ะสำหรับตัวของมาดามเองก็ได้ออกจากงานมาเป็นระยะเวลาก็น่าจะประมาณ3ปีเนาะจ้ะ2ปีกับ3ปีแล้วตอนนี้มาดามก็ บ่ได้มีรายได้ประจำหยังเนาะจ้ะพี่น้องแต่ว่าก็บ่ได้มีหนี้มีสินหยังก็ใช้ชีวิตไปตามวิถี แล้วก็ มีการออกมา ปลูกผักปลูกหญ้ากินเนาะจ้ะพี่น้องแล้วจะให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะผักที่มาดามปลูกไว้กินเนาะจ้ะพี่น้องไว้ตอนนี้มันก็ใกล้สิสิ้นสุดหน้าหนาวแล้วเนาะอันนี้มาดามก็ปลูกตั้งแต่หน้าหนาวกำลังเริ่มตอนนี้ก็ได้เก็บกิน ไปแน่แล้วมันก็เริ่มแก่แล้วเนาะจ้ะนี่ อันนี้สิเป็น บริเวณรอบๆบ้านของมาดามเนาะจ้ะ เฮาสามารถปลูกผักไว้กินเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะโดยที่เป็นการประหยัดเงินในกระเป๋าเฮาสิ่งใดที่เฮาสามารถปลูกไว้กินได้ก็ เอ็ดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพราะว่ายุคโควิดนี่มันเป็นยุคที่ สร้างผลกระทบและก็ส่งผลกระทบให้ทุกๆคนได้รับผลกระทบเนาะจ้ะ อันนี้เป็นต้นหอมเนาะจ้ะผักหอมบัวมาดามก็ปลูกไว้ เด็ดกินเนาะจ้ะพี่น้อง เฮาก็สามารถมีผักไว้ผักปลอดสารเนาะจ้ะไว้เก็บกินได้ส่วนช่วงนี้ก็สิเป็น เบี้ยบักฮุ่งเนาะจ้ะที่มาดามไอ้เพาะไว้พันธุ์ฮอลแลนด์กับอันมะละกอคังเนาะจ้ะมันกำลัง ออกอันนี้ก็สิมีแสงส่องแน่เนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่ามาดามก็อัน ถ่ายยามแสงออกเนาะจ้ะอันนี้ก็สิเป็นผัก อีตูเนาะจ้ะผักสลัดนี่ ที่มาดามปลูกไว้ ก็มีต้นบักฮุ่งที่เฮาขาดบ่ได้เลยเนาะกินยามใดก็บ่มีเบื่อก็มีพวก ต้นมะเขือ ผักหอมป้อมอันนี้ก็เป็น ผักขึ้นช่ายเนาะจ้ะที่มาดามปลูกไว้เนี่ย อันนี้ก็เป็นผักสลัดผักโหระพาผักใดที่เฮากินเนาะจ้ะพี่น้องเฮาปลูกไว้เลยเนี่ยอันนี้ก็เป็นพวกผักสลัดเนาะจ้ะเนี่ย ที่มาดามปลูกไว้หลังบ้าน พื้นที่เฮาอย่าปล่อยให้ว่างนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ใส่ให้มันเกิดประโยชน์นี่จ้ะ ผักไอ้ ขึ้นฉ่าย อันนี้ก็เป็นต้นมะเขือเทศนี่ มาดามสิให้พี่น้องเบิ่งนี่ตัวนี้ มันเกิดเองจ้ะนี่กกมะเขือเทศกกนี่ ดกจังขนาดเลยเบิ่งดูนี่พี่น้อง เนี่ย ยังบ่สุกหรอกจ้ะแต่ว่าดกขนาด ส่วนทางนี้ก็สิเป็นมาดามไอ้ผึ่งหว่าน เบี้ยผักไปเนาะจ้ะพี่น้องเนาะผักไอ้ บ้านมาดามเอิ้นว่าผักกาดตดเนาะจ้ะ ผักกาดตดผักกาดซ้อมกับผักกวางตุ้งเนาะจ้ะ แล้วก็อันนี้เป็นผักคะน้านี่คะน้ามาดามก็ได้ตัดไป กินแล้วมันก็โป่งบงยอดออกมาอีก นี่แหละจ้ะพี่น้องเป็นวิธีการพึ่งตัวเองเนาะจ้ะเห็นบ่มะเขือเทศมาดาม งามขนาดเลยอันนี้ก็เป็น ผักกาดขาวเนาะจ้ะนี่เอาไว้ใส่กินกับลาบกับก้อยใส่ต้มแกงจืดต้มเส้นต้มมาม่าหยังได้เบิดละจ้ะพี่น้องอาหารเมนูง่ายๆเนาะจ้ะ ส่วนทางนี้ก็สิเป็น นี่ผักอีตูนี่ อีคนอีสานค่ะบ่ได้ผักอีตูไว้ใส่แกงหน่อไม้ใส่แกงปูแกงปลาหยัง แกงหน่อไม้ส้มได้เบิดนี่เห็นบ่นี่ผักสลัด อันนี้เป็นสลัดแก้วเนาะจ้ะมาดามก็เก็บไปกินแน่แล้วมันก็โป่งออกมาเรื่อยๆส่วนทางนี้ก็สิเป็นข้างบ้านอีก ต้นบักฮุงเนี่ยมาดามปลูกไว้เรื่อยๆนะจ๊ะพี่น้องเป็นรุ่นๆไป เพราะว่ามันสิได้กินเป็นรุ่นๆไปนะจ๊ะนี่ เห็นบ่ออกมาแล้ว ต้นเตี้ยๆนึงได้นี่จ้ะพี่น้องอันนี้เป็นฮอลแลนด์ ฮอลแลนด์ ออกต้นออก หมากสิได้กินแล้ว ก็มีมาดามปลูกไว้เบิดนะจ๊ะพี่น้องพวกผัก ในครัวเฮาที่ต้องใส่นะจ๊ะนี่ผักอีเลิศ แล้วก็มีต้นมะเขือ อันนี้มี ผักหอมป้อมนี่มาดามหว่านไว้สิได้ใส่กินนะจ๊ะเวลามันใหญ่ก็สิได้มาเก็บ เก็บกิน ไม่ต้องไปซื้อเขามาเก็บอายุข้างบ้านเฮา ส่วน อันนี้ก็เป็น ต้นมะฟักเนาะจ้ะมันยังบ่ออกหมาก หมากน้ำเต้าไหมมาดามบอกผิด น้ำเต้า อันนี้มันโกบักฮุงมันเถาแล้วเหลือแค่นี้นะจ๊ะ เอ็ดเป็นข้างไว้นี่ข้างน้ำเต้า อันนี้ก็เป็นกบบักนาวเนาะจ้ะกบบักนาวมาดามซื้อมาปลูกไว้ตั้งแต่ยังบ่ได้ออกจากงานมาเนาะจ้ะมันก็ให้หมากให้ผลเฮาได้กินแล้วนี่จ้ะเห็นบ่ สามารถเก็บกินได้เลย ก็พอได้เก็บกินเนาะจ้ะพี่น้องพอบ่ได้จกเงินในกระเป๋าเจ้าของออกไปซื้อเขาทุกอย่างเนาะจ้ะพี่น้อง ช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าเฮา อันนี้ก็ดอกดาวเรืองมาดามมันปลูกไว้เนาะจ้ะ ส่วนทางนี้ก็สิเป็นนี่ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวมันก็แก่แน่ละมาดามบ่ได้เก็บกินเนาะจ้ะ ก็สิมี มักอึก็หาตะออกเนาะจ้ะ นี่ มันกำลังเป็นหน่วยน้อยๆ กำลังออกดอก ต้นมักพริกอะอันนี้มาดามมันออกเองเนาะจ้ะ ต้นบักพริกมันเกิดเอง อันนี้ต้นมะเขือ มะเขือมันยามนี้มันก็สิบ่ค่อยออกหมากแน่เนาะจ้ะพี่น้องบ่แม่นยามฝนนั่นนี่เห็นบ่ ไอ้ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวกำลังออกหมากนี่ ส่วนทางนี้ อันนี้มันเป็นฝรั่งกิมจูเนาะจ้ะมันต้นน้อยๆนึงมัน แต่ว่ามันก็ออกดอกออกหมากแล้วแต่ว่าบ่รู้ว่าสิติดหรือเปล่าเนาะจ้ะแต่ว่าดินมันบ่ค่อยได้บำรุงเนาะจ้ะแต่ก็รอเบิ่งไป ดูแลส่ำที่เฮาดูแลได้ส่วนทางนี้ก็เป็น กะหล่ำนะจ๊ะกะหล่ำ <laughs> มาดามลองซื้อมาปลูกไว้จ้ะ หอมบัว ต้นหอมปลูกไว้กินเนาะจ้ะ หัวหอมที่เฮาซื้อมาเฮาก็มาเสียบลงดินไว้ให้เฮาได้เด็ดใบมันกินจ้ะ พอได้กินได้ใช้อยู่จ้ะพี่น้องบ่ค่อยสิได้ จกเงินเจ้าของออกไปซื้อดอกอันนี้บักพริก จ้ะ ก็เป็นสวน น้อยๆบริเวณข้างบ้านของมาดามเนาะจ้ะพี่น้อง มาดามใส่พื้นที่ให้เกิดประโยชน์เนาะจ้ะ เอาสำหรับผู้ใดที่มักกะ ลองเอ็ดเบิ่งเนาะจ้ะพุ่นมะกล้วย มะกล้วยก็ออกเครือแล้วปลูกปีหนึ่งยังออกเครือพี่น้องเอ้ยเบิ่งหูนะ สองเครือ นี่ ทางนี้ก็เป็นบริเวณหน้าบ้านมีเบิดกะเพรา ต้นกะเพรา ใบ สะระแหน่ สะระแหน่ แล้วก็ ทางนี้ก็เป็นสวนทางหน้าบ้านมาดามก็เอาไอ้ก้าผักสลัด มาลงไว้นะจ๊ะมันยังบ่ใหญ่ดอก ก็สิเป็น ถั่วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะถั่วฝักยาวถั่วไร่ ถั่วไร่บ้านเฮาเนี่ยเอาไปตำกิน เนี่ย ได้เก็บกินอยู่ตลอดเนาะจ้ะพี่น้องใส่เอาไปต้มกินกับปลา ไอ้นึ่งปลาก็ได้เนาะจ้ะเนี่ย เห็นบ่ กุนช่ายนี่ผักแพรว นี่ ให้พี่น้องเบิ่งเป็นแนวทางเนาะจ้ะพี่น้องเนาะสำหรับใครที่ชื่นชอบการเกษตรนะจ๊ะปลูกไว้อยู่ไว้กินเห็นบ่ผักคะน้า พอได้เก็บใส่ตุ่มมาม่านะจ๊ะพี่น้อง นี่ ทางนี้มาดามกระปลูกเป็นดอกไม้ต้นดาวเรืองโอ้ มีดอกดาวเรืองยังบ่ออกแต่ว่าในนี้ อันทานตะวันเนาะจ๊ะเห็นบ่ต้นทานตะวัน นี่ ผัก เขือเทศก็มีทุกมุมทุกแจเห็นบ่พี่น้อง ทางนี้ ปลูกไว้ พูนดอกไม้ก็กำลังบานนะจ๊ะ ดอกไม้กำลังบาน ให้พี่น้องเบิ่ง ปลูกไว้ประดับบ้านเนาะจ้ะ ไว้เบิ่งชื่นชมยามมื้อเช้าจะเห็นแล้วก็สดชื่นมีแฮงในหัวใจเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ พู้นจ้ะ ส่วนไอ้อยู่นาเนาะอยู่นามาดามก็เพิ่งเริ่มสิเอ็ดเนาะเดี๋ยวว่างๆแล้วสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงจังไดแน่อันนี้เป็นผักสลัดที่มาดามปลูกไว้ อยู่หน้าเรือนเนาะจ้ะนี่ ก็สิเป็นประมาณส่ำนี้เนาะจ้ะบริเวณ พื้นที่การเพาะปลูกไว้อยู่ไว้กินในครัวเรือนเฮาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะช่วยให้เฮาประหยัด ค่าใช้จ่าย บ่ต้อง ควักเงินในกระเป๋าเฮาออกไปซะทุกอย่างเนาะจ้ะเอาเนาะจ้ะพี่น้องก็ได้พาเลาะย่างชมแล้วสำหรับพื้นที่การเกษตรที่บริเวณรอบๆบ้านของมาดามที่ใช้ในการปลูกพืชผักสวนครัวไว้ใช้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มันสิช่วยให้เฮาประหยัดเงินในกระเป๋าของเฮาเนาะจ้ะ แล้วก็ ในยุคโควิดแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องเฮาเป็นการพึ่งตัวเองเนาะจ้ะบ่ต้องออกไปข้างนอกออกไปซื้อเขากินซะทุกอย่างเนาะจ้ะอยากเชิญชวนให้พี่น้องเนาะจ้ะที่คิดกำลังอยากสิออกจากงาน อยากออกจากงานอยากกลับมาอยู่บ้านแล้ว อยากมาเฮ็ดแบบมาดามเนาะจ้ะ อย่ามัวแต่คิดเนาะจ้ะพี่น้อง ลงมือทำ แล้วเฮาสิได้รู้เนาะจ้ะพี่น้องมันบ่มีอิหยังเกินความสามารถของคนเฮาได้ดอกเนาะจ้ะเนาะ สำหรับใครที่อยากเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกับมาดามกะ มาพูดคุยได้เนาะจ้ะส่วนตอนนี้มาดามก็ยังบ่ค่อย ได้มีเวลาเฮ็ดคลิปหยังเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่ายามมื้อเช้าก็ บางมื้อส่วนมากก็สิออกไปนา ออกไปนาไปเฮ็ดอยู่ในสวน อยู่นาหั้นล่ะตอนนี้พ่อเพิ่นก็ปลูกหมากโม กำลังเฮ็ดทดลองปลูกเนาะจ้ะเดี๋ยวสิ ไปถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งบักโมก็หน่วยใหญ่ใหญ่เติบอยู่เนาะจ้ะแล้วก็มีมาดามเอาไว้ต้นผลไม้หลายๆอย่างล่ะไปปลูกผสมผสานกันเพื่อไว้เพื่ออนาคตเนาะจ้ะบ่รู้ว่าสิรอดหรือสิร่วงจั่งใดแต่ก็รอเบิ่งเนาะจ้ะ แล้วก็ จั่งใดก็ ฝากติดตามฝากรับชมนะเด้อเนาะจ้ะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปของมาดามแล้วก็ขอขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้การติดตามรับชมมาโดยตลอดสิเบิ่งน้อยเบิ่งหลายมาดามก็บ่ได้ว่าเนาะจ้ะพี่น้องขอบพระคุณหลายกว่าเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าอุตส่าห์เสียสละเวลาเขามารับชมเนาะจ้ะเอ้าสำหรับคลิปนี้มาดามก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้กันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะสำหรับใครที่ชื่นชอบการทำเกษตรเนาะจ้ะมักปลูกผักปลูกหญ้าไว้กิน ดีจ้ะพี่น้องเฮาได้กินผักปลอดสารแล้วก็เป็นการพึ่งตัวเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้องบุญรักษาเทวดาคุ้มครองสวัสดีจ้า